ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ รวยก้าวกระโดดสี่ราศี ท้อแท้มานาน หลังจากนี้โชคหล่นทับ สมหวังแบบทวีคูณ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกัน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม อุปสรรคปัญหาที่เคยเยอะ หรืองานล้นมือ หลังจากนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือ และมีคนคอยช่วยแบ่งเบาภาระคุณต้องทำใจและอดทน ช่วงปลายผู้ใหญ่จะเห็นความดีอย่างแน่นอน แต่การเงินของคุณนั้นโดดเด่นมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ ช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายจะเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หรือดวงชะตาปังสุดๆ จะมีผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน แถมมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเดินทาง ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ขอให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบ มีสิทธิ์จะถูกรางวัลใหญ่ อาจกลายเป็นเศรษฐีไม่ทันตั้งตัว นอกเหนือจากนี้ ทางด้านความรัก หากใครเคยมีปากเสียงกัน จากเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณอาจจะต้องรู้จักยอมกัน แล้วเอาใจใส่ให้มากขึ้น แล้วคนโสดจะถึงขั้นได้เจอเนื้อคู่ หรือมีแฟนกระทันหัน การงาน การเงิน ความรัก ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง สำหรับชาวราศีกัน อันดับสอง สำหรับชาวราศีกุม ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน หลีกเลี่ยงการงานที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง จะเป็นการดี ควรสงบนิ่งไว้ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ช่วงปลายเดือนนี้จะมีโอกาสคิดหวังสิ่งใด หรือหยิบจับทำการสิ่งไหน เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองไปหมด ถ้าช่วงนี้ใครชักชวนลงทุน ก็มีสิทธิ์สูง จะเป็นผลกำไรที่ดีในอนาคต แต่จะต้องศึกษาให้ดี ไม่งั้นอาจจะเสียรู้ได้ ส่วนด้านโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีให้รุ้นพอหอมปากหอมคอ สามารถซื้อสลากกินแบ่งทิ้งไว้สักใบ อาจจะถูกเลขท้ายสองตัว หรือสามตัวตรงๆก็เป็นได้ ด้านความรัก คนมีแฟนแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่คนโสดอาจจะต้องโสดยาว อันดับสาม ชาวราศีสิงห์ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ หากการงานรู้สึกเหนื่อยและท้อ ทำไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเห็นสิ่งนั้น อย่าเพิ่งท้อ เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไป ดวงการงานของคุณจะพุ่งขีดสุด จะมีงานเข้ามามาก เพราะได้รับการไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ทำให้คุณนั้นได้แสดงฝีมือ หรือศักยภาพได้อย่างเต็มที่ หากใครคิดอยากจะเปลี่ยน ก็จะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนงาน ซึ่งจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนการเงินสามารถหมุนเงินได้ดี มีความคล่องตัวทางด้านการเงิน หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง เป็นช่วงที่แสงสว่าง ส่องมาถึงตัวคุณแล้ว จะมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไร จะสำเร็จอย่างแน่แท้ ด้านความรัก หากความรักไม่คาดหวังอะไร ก็จะไม่เสียใจ ส่วนคนโสด เฮฮา เพราะมีสิทธิ์ได้เพื่อนใหม่ ยังไม่คิดเรื่องรัก สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม มีหลายเรื่องที่ต้องคิดต้องทำ อย่ารน อย่าใจร้อน คุณจะต้องมีสติและรอบคอบให้มาก การงาน ถ้าขยันขันแข็ง ก็ไม่เป็นรองใคร มีคนพร้อมเสนอโอกาสที่ดีให้ แต่ระวังความประมาทจะทำให้เสียโอกาสได้ส่วนการเงิน มีโชคลาภทั้งการเงินและการงาน มีโอกาสได้เงินทองก้อนโต และสิ่งของมีค่า มีคนคอย support คุณอยู่ ทำให้ช่วงปลายเดือนนี้ มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินก้อนโต การเงินของคุณนั้นถือว่าไม่ติดขัดอะไร มีแต่ความราบรื่น ส่วนด้านความรักนั้น อาจจะมีคนมาปั่นป่วน หรือทำให้คุณหวั่นไหว คุณจะต้องมีสติ อย่าใจง่าย ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาทางครอบครัว ส่วนคนโสดจะมีเรื่องที่น่าตื่นเต้น และต้องคิดให้ดี อาจจะใจอ่อนไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ